เอาสำหรับวันนี้ก็มาสำหรับนักกำแพงและวันนี้เป็นที่อะไรไปไป restart ไม่เอามีเครื่องแบบนี้ดีแล้วโอ้ยแล้วไม่สู้ restart ไม่เอาอันนี้
ขอไม่ได้เว้ย
แล้วแต่กูหาคนเดียวก็พอเอาอันนี้มาอันนี้มาไหมอันนี้ทำไมเป็นสีฟ้าอันนี้ส้นตีนอะไรแล้ว restart ให้หน่อยอ๋อเดี๋ยวพักอีกเยอะโอ้ขอบคุณไปเอารอบนี้หาให้ได้ห้ามตายยึดจุดด้วยอย่างรีบไปก่อนที่มันจะมายึดแล้วอย่าให้อันนี้เกิดเข้าใจไหมแม่งโหดไม่รู้จะโหดไปไหนเอาอีกคนพูดก็ได้เป็นไรกูไม่ได้ว่าอะไร
ได้ได้ คล้ายคล้ายคล้ายเกมยึดจุดเลยกินจุดอะเอก้าอะไรเงี้ย
มันคนละเกมนี่ไม่เกมไททัน เอามาแล้วปล่อยให้กูมาคนเดียวได้ไงเนี่ยเอ้ย damage เท่าไหร่แม่งโอเคขอบคุณดีที่ไม่ปรับพันหนึ่งแม่งวิปริตก็มาขอกำลังเสริมหน่อยแม่งเร็ว
เอา เจ็ดสี่สาม เอาไปเลย กินสปอนเซอร์แล้ว เพิ่มกำลังได้
กำลังคุยเลยมีแต่กำลังส้นตีนเนี่ยจะเอาไหม
เอาครับก็แจกฟรีนะ
โอ้ยส้นตีนเนี่ยไม่ใช่ปูไทยจะได้อะไรถึงใจเด็กไทยทุกคนขนาดนี้โอ้ยส้นตีนนะเอาหาง
กลับมาต้องหาไดโนพาร์คมากินอร่อยดี
โอ้ยพูดสักกูแก่หมดแล้วเนี่ยเร็วรีบปิดเกมให้เร็วอันนี้กูเจ็บคอเอาไม่พูดกันเลยกูเหนื่อยแล้วนะเนี่ยเอาเร็วเร็วรีบยึดจุดแล้วรีบมา
เร็ว โอ้ยคาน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 
อ่านจัดการสิก็หายก็เจอหายก็หายตามมันเอาเดี๋ยวแค่นี้ไม่ตายหายก็ตายเอามาดูนี่เอาหายโดนจับไม่โดนควาย <laughs> เราคอยจนตื่นเลยมาช่วยยึดจุดหน่อยเดี๋ยวกูตายกูตายแล้วไม่มีใครแค่ตายได้แม่งเปลี่ยนกูจะเลิก hardcore ดีไหม
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคานคานบินคานบินคานบินไอ้
แม่งโคตรจะทำร้ายเอาโดนจับสมน้ำหน้ากูช่วยมึงเองเฮ้ยตายไอ้สัตว์มาขอบคุณเฮ้ยอย่าโกงไม่เอาเฮ้ยไม่โกงอย่าโกงนะเด็กไม่เป็นไร
ใครเกาะใครดู เอล เอสเอลพี
เออใครใครวาดตัวรู้วะ
กูนี่แหละเอาไอ้เหี้ยนี่ไม่ทำอะไรอยู่เนี่ยปล่อยกูไอ้สัตว์เฮ้ยเอากูแทบตายสัตว์เอ้ยแล้วไม่มีคนบอกว่ากูเล่นแต่เกมนี้เอาเนจังก็มาดีเอาเนจังเข้ามาด้วยสามรอบพอกูรับผิดชอบแล้วมันจะได้เนี่ยเอาจัดการให้ดีเอา
ใครเดาได้ เอ้ย ภาษาช่วยให้ทันว่า
เอาเหรอ
เย้ชนะแล้วแล้วกูทำเตียงเด็กปัญญาอ่อนทำไมกูหาทอ เอาหวยอะไรเร็วไปฆ่าไททันมันมาแล้วโอ้
ไม่เสีย เอาเกาะไม่โดนเกาะไม่โดน
ยมันก็ไม่โดนโอ้ ยคุณเอาคุณที่จะได้ความกล้าให้คนคนดูเอาเฮียเฮียอะไรโดนลัดทำไมเอาดูนี่กูก็ทำได้ไหมกูแกงแองคุยอะไรเอากูจะตายอยู่แล้วเนี่ยเออว่าไง
แอนเลย ไม่
เอาไม่ได้เรียกกูเหรอกูงงไปหมดแล้วเนี่ยทำไมไม่เงียบจังงี้
เออแค่อะไรแต่
ไว้อะไรคุยอะไรเร็ววันนี้คือคักกันหน่อยกูสาหาคอเอา
ไปคึกคัก
มาเร็วคึกคักหน่อยโหดร้ายรุนแรงรู้ไหมใครกิวแม็ก
คัก โฆษณา ไป กินกินกินนี่นี่ซะเกลือแร่
กาแรกไม่ช่วยอะไรไม่ช่วยช่วยเจ็บคอต้องมะนาวเอาคุยเร็วมานี่ไททันเราก็เพิกอยู่เนี่ยแหละเพิกแล้วไอ้แหวนก้ามีเอาสัตว์กูไม่ได้ขายกูเจ็บคอแล้วเนี่ย
ปั่นให้ดู ไม่ก็กิน กินกินไวอาก้าได้ ไวอาก้า กินน้ำมะนาวกับเกลืออร่อยดี
เดี๋ยวแค่เสร็จกูค่อยไปกินเอาเจอขาที่ไหมเดี๋ยวดูวิธีกูกูจะขานตามมันเอ้ยเห็นไหมเอา
อ๋อก็คือปลี โอ้ยคานคานคานตายไปหนึ่ง
เดี๋ยวดูกูฆ่าขาให้ได้เอาลาดกูขอบคุณกูไม่ต้องฆ่าเอาในการเล่นทำไมอ๋อนี่ก็สลมุนจังเลยรอบนี้เสียงจะไม่เหมือนเดิมกูเจ็บคอเจ็บมากด้วยแต่กูก็ทำเพราะฉะนั้นกดซับกดไลค์กดแชร์กูด้วยให้คุ้มค่ากับกูที่ทำเสียงให้เสียงแหบหน่อยไม่ทำสิเสียงก็เปลี่ยนทีเอาไว้
อุ้ยชกต่อ ตายตาย คุ้มค่า
เอารอบนี้จะแข่ง damage ไปไหน
ทุกนาทีดูไทยทีวีซีดีช่องสาม
เสียงอะไรปรับเสียงเดิมได้ไหมเสียงเดิมเสียงนี้ไม่เจ็บคอพูดไม่รู้เรื่องเอาข้างหน้าเร็วเร็วเอานี่ค่ะไม่เออเงี้ยเสียงเดิมไม่ค่อยเจ็บคอเจ็บน้อยลงเออเป็นไงล่ะโกตัวที่เท่าไหร่
มาแล้ว คุณ จังเลย
ตายหนึ่งคาสิบห้าตายหนึ่งเป็นไงเทปไหมสัตว์แค่นี้ทำให้ปวดเด็กเฮียกูเจอเด็กเฮียที่ไหนกูจะด่าแม่งเอาสัตว์หนีทำไมไม่คุยแล้วไอ้น้องเคส
อุ้ยฆ่ามันอุ้ยเออ อุ้ย
โอ้นี่มีของจริงเลยเสียงก็โหดตายทารุณนี่แหละคือกิลแบ็กแล้วจะจะเข้ามาแค่ไททันฮาคอไม่ใช่เหรอเข้ามาแล้วอ๋อแม่อยู่แม่นอนเข้าใจเข้าใจ ฝากถึงไอ้เคเจทีด้วยแซมกุ้งแกมทีวีมึงรู้จักไหมโปรแกรมตัดต่อ
อ๋อ ไอ้
เอาแล้วฝากถึงเด็กๆทั้งหลายแม่งกูจะขอจะไม่มีแรงจะพูดอันนี้
เอาเสียงปกติก็กินนะ ฝากถึงเด็กๆทั้งหลายนะครับ ที่ใครที่จะ cast เอ่อที่ไม่ใช่ cast ที่จะมาเลียนแบบ <coughs> เลียนแบบชื่อนะ คือแบบ ลอกเลียนนะคือแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรกูลืมละ
อ่า
ก๊อปปี้
ก๊อปปี้ชื่อก๊อปปี้ชื่อ
ก๊อปปี้ชื่ออ่าใช่
เออใช่ คือแบบถ้ามึงมาก๊อปปี้ชื่อนะ กูเจอกูด่านะ แล้วไม่พอกูจะแบบ มึงมึงมึงไม่ได้ดู KIZ TV มึงไม่ได้ดูพวกกูอีกตลอดยาวอ่ะ กูไม่ได้แคร์หรอกเพราะกูทำให้เพื่อนดูกูไม่ได้ทำให้คนดูเข้าใจป่ะ เออเพราะว่าถ้ากูทำให้คนดูแล้วคนดูมันน้อยกูจะเหนื่อยกูจะท้อเออ โอเคครับน้องแน็ก <coughs> รอบนี้ แม่งก็สิบนาทีแล้ว hardcore มาตลอดเลย กูก็เหนื่อย แล้วไม่ไม่มีใครช่วยกู และแม่งก็เงียบเอ้ย
ตี
อ๋อตัวนี้เขาสลับกันเลยตายให้หมดเลยแหละทั้งคนทั้งไททันเอาอันนี้อะไร
ตี สองในการทหารปฏิหารมาแล้ว
สอนนาฬิกาไม่เอากูไม่มีนาฬิกากูใช้โทรศัพท์จะเถียงกูทำไมอย่าเถียงกูใช้โทรศัพท์ทุกวันนี้กูมองโทรศัพท์ด้วยนาฬิกาเอ้ยไม่ใช่กูมองนาฬิกาด้วยโทรศัพท์เอาจุดกลางไม่มีใครไปดูเลยอันนี้ไม่จะยึดแล้วเนี่ยแล้วมันจะไปยึดจุดอันนี้ไปช่วยแล้วฆ่าไททันแล้วไปฆ่าไททันหน่อย
เอ้ยกอดต้นไม้ก่อน อุ้ย ไปยึดจุดใหญ่ให้
ไม่มาแล้วอย่าให้ยึดจุดอันนี้ได้
มาแล้วครับผม เจอคานอีกแล้วเหรอเกลียดเหลือเกินเนี่ยคานนะ
มันก็ไปขานตามมันสิยากอะไร ขอบคุณสองตัวช่วยหน่อยทีมตีชแนลเอาโดนจับใช่ไหมโดนขอบคุณเอา
ชิบหายคาน
โอ้ยติดติดติด
ตัวนึงแกจะบอดขอบคุณเอาตอนแรกคนตั้งเยอะทำไปทำไมคนเหลือนิดเดียว
แม่งพูดก็ไม่เป็นภาษา
แม่งเยอะเงี้ยดีเอาใครจะเป็นอะไรก็เป็นเอลงเอเลนเป็นให้หมดเลยกูเหนื่อยแล้วแม่งเล่นด่านนี้สำหรับนักแพ้คุยอะไรกูไม่เป็นแล้วโอเวอร์กว่าวินเนี่ยแม่งเยอะกูขัดใจกับวินเลย
มอนมามอนมา
อ่ะไปทำพิธีเอาผ่านมาดูกูกูฆ่ามึงได้แน่นอนดูนะเอ้ยเอาไอ้สัตว์แม่งเรื่องมาดูนี่ให้กูให้กูเปลี่ยนสไปมีดก่อนโอ้ยโอ้ยรอบนี้
แม่ง อ้าวเอเลนขึ้นแล้ว
ไม่
ใครตายไททันอะไรวะ กูเหนื่อยแล้วกูขอใช้เสียงปกติเสียงตู้แทนได้ไหมหรือเสียงเดวิดตอนดี
พักก่อนก็ได้พี่นั่นแหละ
hardcore ไม่ได้แล้ว hardcore อะไรเสียงหมดแล้วเนี่ยแต่ก็มีกระจิตกระใจจะทำต่ออ้าวน้องนิวมาลากน้องนิวเข้าด้วยโหลบรอบนี้แม่งยี่สิบนาทีแน่นอนเฮ้ย
จัดกันเต็มอิ่ม
เออหลังจากที่หายไปนานจัดให้เต็ม แล้วขอขอซับให้เยอะๆด้วยแม่งดูทีนี่ขอเหลือเกินเข้าใจพี่มังกี้ไทม์เลยเอาตบสิรอทำอะไรเนี่ยข้างหน้าแล้ว
เฮ้ย
เอส แอลบี
เอาว้ากันเลย
เออชนะสักที
อ้าว
คุณนะเนเข้ามาเหรอนิว
เฮ้
เข้านานแล้วครับ
เออนี่ดูเคประจำกิวแม่งเป็นละสายลับ <coughs> ลุกไม่ไม่ลุกไม่เป็นเลยแม่งเป็นเกย์ด้วยบอกกับแฟนมันด้วยนะ
โอ้ยรำคาญอย่าข่าวมากเอารอบนี้เราจะไม่ไปแค่ในท่านที่มันอยู่นั่นเราไปที่จุดสามตัวจุดที่มัน
โอ้ยคาน ฝากที่จุดด้วยครับโอ้
ไม่ต้องไปยึดปล่อยมันตามกูมากูเชื่อว่ามันต้องเป็นคานแล้วของกำลังเสริมตามกูมาด่วนไม่มีใครตามมาโอ้ยนิสัยดีมากถึงกูเอาเร็วเร็วในท่านคานสามตัวกูมาแล้วสามตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
มาแล้วพี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอาตายขอบคุณไม่มี
อยู่ไหนเนี่ย
อ้าว
ใครช่วยกูเลยรักกูไหมเนี่ย
เออมาแล้ว
แล้วก็ไม่รีบมาอันนี้ดุดันยี่สิบนาทีเต็มไม่เอาสิบห้านาทีพอคุณเหนื่อยเอาเก่งมากทหารคุณเหนื่อยแล้ว
ตาย
เหนื่อยทุ่มเทให้ขนาดนี้เลยเหรอ
เอาสำหรับคลิปนี้จะดูก็ ดู
Good morning teacher.
ไม่ดูก็ดูหน่อยพอรอบนี้กูตั้งใจทำให้ดูให้ให้ยาวๆแล้วสำหรับรอบนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้
เอาพูดเสียงปกติแล้วกันแล้วรอบนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กูด้วยกูเหนื่อยรอบนี้กูทุ่มเทมากแม่งเกือบยี่สิบนาทีตั้งสิบเจ็ดนาทีแน่มึงคิดดูถ้ากูทำแม่งขอกูแทบแตกอ้าวสำหรับคลิปนี้ขอ
ควาย
กูยังปิดรายการไม่เสร็จเลย อ้าวสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วย แล้ว ฝาก
ฝากเจ้าผมด้วย
ฝากบอกอะไรอย่างหนึ่งกับพวกที่เด็กที่จะแอบอ้างเนี่ย มึงอย่าให้เกิด เกิดจุ เกิดจู เกิดจูควยอะไร กูเจอ แม่งลิ้นพันกันหมดแล้ว ก็เด็กพวกแอบอ้าง เงียบๆหน่อย กูหน้า กูหน้าแดงแล้ว เออ ก็ไม่ต้องรอนะ ก็รอบนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับเด็กที่พวกแอบอ้างอย่าให้กูเจอ ไม่งั้นกูจะไล่ตามด่า ไม่ถ้ากูรู้ว่ามึงเป็นใคร มึงเล่นเฟซไม่สนุกแน่ อ้าว แล้วแม่งควันดำจากไหน เดี๋ยวโลกก็ร้อนไปสำหรับคลิปนี้ก็จะขอเพลง ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอจบจบ
จบ